あれから数日経ったけど、どうなってるだろうな。
นี่ก็ผ่านไปหลายวันแล้ว ที่นี่เป็นไงบ้างนะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากอย่างที่คิดนะ
落ち着いてきてるみたいだよな。
คนจะค่อยๆสงบลงแล้วสิ สมกับที่เป็นเรามากจริงนะ
ラウマは本当によく。ラウマ、来たぞ。
เรามาพวกเรามาแล้ว ช่วงนี้เป็นไงบ้าง โอ้ลอยได้ด้วย เพิ่งรู้เนี่ยเจลอยได้
後片付けは想定よりもずっと複雑で、
งั้นฉันต้องสะสางมาซับซ้อนกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะ การจัดการกับปัญหาที่สั่งสมมานานไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
溜まっている仕事を処理するのに難儀した。このペースなら
ดูจากความคืบหน้าตอนนี้แล้วคงต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ล่ะ
あと数週間はかかるだろう。
อย่างดีโชคเข้าข้าง
しかし、
เพราะคนที่เหลืออยู่เหมือนตั้งสติกันได้แล้ว
残っている者たちの心の迷いは晴れ、
ทุกคนกลับมากระตือรือร้นกันมากขึ้นแล้วล่ะ
積極的に、まるで
เหมือนกับว่า
ようやく自分たちの信仰に出会ったかのよう
ตอนนี้พวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองศรัทธาแล้วล่ะ
これも全部ラウマのおかげだな。
ขอบคุณเรามากเลยนะ
に。いや、
ไม่หรอก
もっと早くやるべきだったのだ。
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันควรจะต้องจัดการเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ
近頃は無理しすぎぬよう
ช่วงนี้กำลังดูแลสุขภาพตัวเองอยู่
気をつけておる。
ในเมื่อแก่จะทายอยู่กับพวกเธอ งั้นฉันก็จะพอช่วยพวกเธอสืบค้นเรื่องราวในอดีตได้นะ
血髄がそなたの中にある今なら、過去を見せることもできるぞ。
ขอบคุณนะอุตส่าห์จำเรื่องนี้ได้นะ
そういえば、あの幻影について何か新しい情報はな。
ว่าแต่เธอได้ยินข่าวเกี่ยวกับ เงานั้นบ้างไหม
こちらでも聞いてみたのだが、
ฉันลองถามมาหลายคนแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลย
特に進展はなかった。
แล้วทางพวกเธอล่ะเป็นไงบ้าง
そちらはどうだ？
こっちも大きな進展はないけど、
ทางนี้ก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่เลย
ざっと話すと。
ก็ประมาณนี้นะ
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วล่ะ
そなたらも大変だ。
งานพวกเธอคงจะหนักพอๆกับคนอื่น
自分の体を第一にな。では、
งานรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะ ถ้างั้นลูมินเชิญทางนี้
こちらへ。
โอ้ยโดนสาวแตะตัว ไม่ใช่ ไปโบกดิสวัสดหน่อยฮะ โอ้แต่โมเดลจันทรานี่สวยมากนะฮะ ผมชอบไอ้น้ำแข็งลอยรอบๆ
どうした？
เห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
何か見えたか？
เฮ้ย นั่นมันดาวตกคู่ ที่นี่คือนอตคลายเหรอ วิวของนี่ดูคุ้นตาจังเลย บนท้องฟ้านั่นคือดาวตกหรอ ไม่สิ นั่นมันยาของพวกเราไม่ใช่เหรอ
終わったのか？
จบแล้วเหรอ
はるか昔の出来事のようだな。
ดูเหมือนจะไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะ
私の力では
จะสัมผัสได้ถึงความยุ่งเหยิงในความทรงจำนั้น
記憶が乱れていて、
พลังของฉันทำให้เห็น
これくらいしか覗けない。
ได้มากสุดแค่นี้แล้วนะ แต่เราก็รู้แล้วว่ายานเราลงจอดฉุกเฉินตรงไหนของน็อตคลาย ดูเหมือนจะเป็นแถวหาดทรายดาวนะ เหมือนกับเรื่องที่พี่เคยบอกเลย แต่ฉันอยากรู้มากกว่านี้อีก อ้าว มาอีกแล้วเหรอ
え、突然どうしたんだ？
อ้าว เธอเป็นอะไรไปเหรอ อ้าว ไม่พูดไม่จาไปซะแล้ว
花の色が変わった。
สีของดอกไม้เปลี่ยนไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ดอกไม้นี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงเวลาของแดมเซเลส หรือว่าร่างกายของเธอจะได้ว่าเธอเคยบอกว่าอยากใช้แก่นจันทราในการฟื้นฟูพลัง ไพมอน
おう、わかってるぞ。
เข้าใจละรีบไปหาเธอกันเถอะเผื่อพอจะช่วยอะไรเธอได้บ้าง
早くあいつのところに行って、
うむ、
งั้นฝากพวกเธอด้วยนะ
頼んだ。
そうだ、お前が碑文の
นี่คือยาอยากที่เธอขอให้เคหายความลับเตรียมไว้ให้ก่อนอันนี้นะ
館に注文してた薬だぞ。
持ってきてくれたのか。
อ๋ออุตส่าห์มาให้ถึงที่นี่เลยเนี่ยช่วยเยอะเลยล่ะ
感謝する。助かった。そうだ。
จะว่าไปฉันมีสมมติฐาน
一つ推測がある。
หนึ่งเกี่ยวกับยาอวกาศของเธอนะ ฉันว่าบางทีครูท่าอาจจะเผยบางอย่างให้เธอเห็นมากกว่านี้ก็ได้
クータルならば、そなたの宇宙船について。
確かに
จริงด้วย
あいつは月神なんだもんな。
เธอเป็นถึงเทพแห่งจันทราเชียวละ
ひとまず
แต่เราต้องยืนยันให้ได้ก่อนว่าเธอปลอดภัยดีนะ
少女の安否を確かめに行ってくるぜ。それじゃあまた後で
แล้วเจอกันนะ อุ้ยเท้าสวย
な。なんか元気なさそうだな。
ดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยนะ
じゃ、
ก็ต้องรบกวนนะ
邪魔するぞ。
โอเคหรือเปล่า
大丈夫。
は
อาการแย่ลงอีกแล้วเหรอ
あ、頭がクラクラする。
มึนหัวนิดหน่อยนะ
月に戻っちゃいそう。
เหมือนกับว่า ฉันกลับขึ้นไปบนดวงจันทร์เลย
おいおい、
ขนาดนั้นเชียว
そこまでじゃないだろ。
あれ？
ไหน
君の体から
ทำไมฉันถึงสัมผัสพลังของดวงจันทร์จากตัวเธอได้ล่ะ
月の力を感じ。
ファデュイから月髄を奪い返したよ。
เพราะเรา ชิงแก่นจันทรามาจากพวกฟาตุยนะ
これで力になれる？
มันพอจะช่วยอะไรเธอได้บ้างไหม
うん。
คราวนี้เธอต้องการอะไรล่ะ
今回は。
何言ってるんだよ。
ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ
お前の体の一大事だろ。
ตอนนี้สุขภาพของเธอสำคัญกว่านะ หรือว่าเป็นเพราะความเคยชินอาจเพราะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ตลอดเวลาก็ได้มั้ง
後でちょっとお願いがあるかも。
บางทีหลังจากนี้เธออาจจะช่วยฉันได้นะ
わかった。
เข้าใจละ
手を出して。
งั้นเอามือมาให้ฉันสิ ขอบคุณนะ
ありがとう。
ฉันกลับมาบนพื้นถิ่นแล้วล่ะ
戻ってこれ。
お前は最初からここにいたぞ。
เธออยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วนี่เอ้า
も
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะ
う大丈夫か？
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เอ้ย กลับมาสง่างามเหมือนเดิมแล้วฮะ อ๋อ ดูเท้าซะก่อน ชอบส้นสูงจริงเลย
うん。だいぶ良くなってきた。
ดีขึ้นมากแล้วล่ะ เธอไปทำอะไรมาเหรอ
君の体内に
ดวงใจในตัวเธอสงบนิ่งเหมือนกับผิวน้ำเลย
水面に映る胸像のように、私はただその水から
น่าทึ่งจริง ฉันแค่ดึงแสงจันทร์ขึ้นมาจากน้ำก็เท่านั้นเองแค่นี้ก็เพียงพอให้ฉันกลับมาบนพื้นดินได้ชั่วคราวแล้วล่ะ
月の光を少しもらっただけ。
他にも何か変化を感じたけど。
แต่ฉันสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปด้วยนะ
それは月神の祝福だよ。
นั่นคือพรแห่งจันทรา ทุกสิ่งที่ฉันสัมผัสไป
私と接触した者には
จะปรากฏตาสลักแบบนี้นะ
疎外はないよ。
ตาสลักแบบนี้ไม่เป็นอันตราย
しばらくすると。
ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวก็หายไปเอง
そういえば力も取り戻したことだし、
จะว่าไปในเมื่อพลังของเธอฟื้นฟูแล้ว
月髄をお前に渡しておいた方がいい。これももともと
งั้นเธอเอาแก่นจันทรากลับไปดูแลไหมล่ะ ตามหลักแล้วมันเป็นของเทพเจ้าใช่ไหมล่ะ
神のものなんだ。
これは豪月の女神
จริงๆแล้วมันคือซากของเทพธิดาแห่งจันทรานิรันดร์
アリアの遺骸だよ。
อาริยา
やっぱり。
ที่แท้ก็
え？
ฮะ
知らなかったの？
อ้าวไม่รู้หรอกเหรอ
ラウマはただ他のかけらと違って
ลามาบอกแค่ว่า
神の力を感じられるとしか言ってなかったぞ。
มันไม่เหมือนกับชิ้นส่วนอื่นๆเธอสัมผัสได้ว่ามันมีพลังของเทพเจ้าน่ะ
彼女の言う通りだよ。
เธอพูดถูกแล้วล่ะ เมื่อครู่ตอนที่ฉันดึงเอาแสงจันทร์ออกมา
さっき月の光を分けてもらった時、
ฉันได้ซึมซับความทรงจำจากแก่นจันทรามาส่วนหนึ่งด้วย
その記憶が、
ความทรงจำนี้ทำให้ฉันรู้ว่ามันเคยเป็นของเทพจันทรานิรันดร์นะ
このかけらはかつて。
ラウマも月髄で歴史を見たはずなのに、
แล้วมันก็น่าจะเคยใช้แก่นจันทรานิรันดร์มองดูอดีตไปแล้วไม่ใช่เหรอ
なんで気づかなかったんだろう。
ทำไมเธอไม่รู้ล่ะ แล้วมาบอกว่าตัวเองมองเห็นแค่ภาพในอดีตเท่านั้นแต่เป็นภาพที่เลือนลางมากด้วย ไม่แน่คงอาจจะมีแต่เทพจันทราเท่านั้นที่รับรู้ถึงมันได้นะ
かつて空には3つの月があって、
ท้องฟ้าในอดีตเคยมีดวงจันทร์ถึง 3ดวง เทพธิดาทั้ง 3ต่างครอบครองดวงจันทร์ของตัวเอง
3 人の女神が、それでも草加の
แต่หลังจากเกิดไฟมรณะเทพธิดาทั้ง 3ก็ได้สิ้นชีพ
戦いで女神は3 人とも命を
ดวงจันทร์2ใน 3แตกสลายไปในสงครามครั้งนั้น
落とし、光月を支配するアリアが亡くなった後、
หลังจากอาเรีย แห่งจันทรานิรันดร์ได้ตายจากไปพลังของเธอก็ได้หล่อรวม
その力は月髄に凝縮された。
จนกลายเป็นแก่นจันทราชิ้นนี้
光月の方は
ไม่เคยมีใครพบเศษซาก
残骸すら見つかってない。
ของจันทราสีรุ้ง ส่วนเทพธิดาแห่งจันทราน้ำค้างแข็ง
そんな中で
แม้จะดับสูญไปแล้วแต่ดวงจันทร์ก็ยังไม่แตกสลาย
蒼月だけは、そしてそういう月には必ず
หลังคำพยากรณ์ได้กล่าวไว้ว่า ไม่ช้าก็เร็ว
新たな神が生まれるという予言があった。
จันทราจะให้กำเนิดเทพเจ้าองค์ใหม่ ซึ่งก็คือคูท่าอย่างที่ลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งเรียกกัน
それが、そう、私も
ฉันสัมผัสได้ว่าพลังของฉัน
自分の力が
เป็นของจันทราน้ำค้างแข็งแต่พลังนั้นอยู่เหนือภาพสะท้อนแห่งสวรรค์มันอยู่ห่างจากฉันมาก
蒼月のものだって感じ取れる。でも今の私は蒼月を操るどころか、
ๆหรือว่าจะควบคุมเลยพลังของมันในตอนนี้ทำได้แค่รับรู้ก็ยากแล้วล่ะ
感じることすら。
อะไรนะ
オイラたちが手に入れたのは豪月で、
ตอนนี้เรามีจันทรานิรันดร์ เราจะต้องหาจันทรารุ้ง
光月はどっか行っちゃってて。
แล้วเธอบอกว่ากำลังจะบอกว่าแก่นของจันทราน้ำค้างแข็งอยู่กับเธอเหรอ
ってことはお前のか。
ううん。
เปล่าหรอกแก่นจันทราจะตกผลึกหลังจากเทพจันทราได้สิ้นชีพไป
月髄は月の神が死んだ後に
ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือแกนกลางของพลังงานชนิดหนึ่งนะ
力が凝集した。だからそれは月に星があるかって聞いてるのと一緒。
ก็เหมือนกับเธอไม่ควรถามว่าบนดวงจันทร์มีหินอยู่หรือเปล่านั่นแหละ
ああ、
อ๋อ
つまりお前は
เธอบอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนของคลังแห่งจันทราน้ำค้างแข็งอย่างนั้นใช่ไหม
蒼月の力そのものってことか？
そうだよ。
ใช่ล่ะ
神の心を持つ魔人は
เทพอสูรผู้ครองโนซิสจะถูกเรียกว่าพระเจ้า
神と呼ばれるよね。
งั้นเธอที่ครองแก่นจันทราจะเรียกว่าเทพจันทราหรือเปล่าล่ะ
なら、月髄を持つ君は月神になりたくないの？
ไม่เหมือนกันหรอกมั้ง ไม่อยากเป็นเทพจันทราเหรอ
そういう問題じゃないだろう。
ปัญหาไม่อยู่ตรงนั้นซะหน่อย
お前、
เธอดูเหมือนจะอยากยกตำแหน่งคนอื่นเหลือเกินนะ
よっぽどその座から降りたいんだな。誰が月神かって問題はともかく、
เอาเป็นว่าตัดเรื่องใครจะเป็นเทพจันทราไปก่อนแล้วกัน
この月髄は
จะอยากรู้ว่าควรคืนแก่นจันทราให้เธอไหมน่ะ
お前に返すべきじゃないのか？
いや。
ไม่เอา
え？
เอ๊ะ
私のところには
อย่างฉันรู้สึกว่า
来たくないみたいだもの。
มันเหมือนไม่อยากมาอยู่กับฉันนะ
どういうことだ？
หมายความว่าไงนะ
さっきこの力に触れたとき、
เมื่อกี้ตอนสัมผัส กับพลังของมัน
拒絶を感じたの。
ฉันรับรู้ได้ถึงการปฏิเสธบางอย่าง
私も月神だからかもしれない。
บางทีอาจจะเพราะว่าฉันเองก็เป็นเทพจันทรา
二つの月が同時に昇ることはないし、
มันก็เหมือนกับดวงจันทร์สองดวงที่ไม่อาจขึ้นพร้อมกันและไม่อาจกลืนกินไฟได้
互いに飲み込むこともない。
อะไรอะขนาดราหูยังอมจันทร์ได้เลย
じゃあこのまま私が持ってるしかないね。
ดูท่าฉันก็ต้องเก็บเอาไว้กับตัวเองแล้วสิ
え？
ラウマが
อ่ะจริงเหรอ
お前の体はこの力をうまく隠してるって言ってたけど、
ถึงเราว่าจะบอกว่าซ่อนพลังนี้ไว้ในตัวเธอก็ดีก็เถอะ
少女はこの力を感じられたんだろ？
แต่เมื่อกี้แดนสเลกก็สัมผัสได้ไม่ใช่เหรอ
じゃあ
การล่าบ้าคลั่งดูธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ワイルドハントにもタッチできちゃうんじゃないのか？
ถ้ามันรับรู้ได้แล้วก็
ワイルドハント？
การล่าบ้าคลั่งเหรอ
それって現象だよね。
ฟังจากลักษณะการเล่าแล้ว
どうして人みたいに言うの？
เหมือนเธอกำลังพูดถึงคนคนหนึ่งอยู่เลยนะ
だって裏に黒幕がいる気がしないか？
เพราะมันดูเหมือนมีคนบงการเบื้องหลังไงเล่า
人みたいに明確な目的があるみたいだし、前
แถมดูมีเป้าหมายชัดเจนเหมือนมนุษย์ด้วย ก่อนนี้เอาแต่ตามหาแก่นจันทราไม่ยอมหยุดเลยนะ
にも。
なんか聞いたことあるかも。
ฟังดูคุ้นๆนะ
え、本当か？
งั้นเหรอ
ファデュイにいた頃、
ตอนที่ฉันอยู่กับพวกฟาทุยฉันก็ได้ยินพวกเขาพูดถึงคนคนหนึ่ง
同僚たちが話してた気がする。カーン・ルイヤから来て、
มาเขามาจากคาเรีย
最悪の時代に
ได้รับพลังจากอบิสตอนเกิดภัยพิบัติ
アビスの力を手に入れた。
และยังหมกมุ่นกับดวงจันทร์มากๆด้วย
カーンルイヤ？
คาเรีย
あの幻影とカーンルイヤが関係あるかはわからないけど、
ถึงเราจะไม่รู้หรอกว่าเงานั่นเกี่ยวกับคาเรียหรือเปล่าแต่ได้ยินคนเล่าๆกันมาว่า
そこ以外は特徴がぴったり合ってるな。なん
มันก็ตรงแทบหมดอะนะ
てやつだ？
รู้ใช่ไหมว่าเขาคือใครนะ
他の人たちは彼を
จะรู้แค่ว่าคนอื่นๆเรียกเขาว่าผู้ล่าจันทราน่ะ
月の狩人って呼んでた。
มหาบาปทั้งห้าเหรอ
ああ、そんな呼び方もあったかも。
ก็มีชื่อนั้นอยู่เหมือนกันนะ
え？それって
ใช่คนที่เดนพูดถึงคนนั้นหรือเปล่า
ダインの言ってたやつか？
คู่ต่อสู้ของเราในตอนนี้ก็คือ
オイラたちが相手にするのは
ลิเลียผู้ล่าจันทรา
あの伝説の古代罪人。
แห่งมหาบาปทั้งห้าเหรอ
でも五大罪人なら
แต่ถ้าเป็นมหาบาปทั้งห้าแล้วก็
実力はあの程度じゃないはず。
เขาควรจะมีพลังมากกว่านี้สิ
月の狩人は
เรียกว่าหลังเกิดภัยพิบัติคายเลียได้ไม่นานผู้ล่าจันทราก็ได้หายตัวไปนะ
カーン・ルイヤの最悪が起きてから間もなく姿を消した。同僚に
ฉันถามเพื่อนร่วมงานว่าเขาหายไปไหน
彼はどこに行ったのって聞いたら、
หรือพวกเขาถามฉันกลับว่าเธอไม่รู้จริงๆเหรอ
本当に知らないのかって逆に。
なんで知ってると思ったんだ？
ทำไมล่ะ
月の狩人は最後、
เพราะหลายคนลือกันว่า จุดจบสุดท้ายของผู้ล่าจันทรา
二度と戻れない
คือการตกลงไปในเงาสะท้อนแสงจันทร์และไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้อีกไงล่ะ
月の影に落ちちゃったらしいから。
待て待て、
เดี๋ยวกันนะ
情報が多すぎて反応が追いつかないぞ。
ทำไมรายละเอียดมันเยอะจังเลยอ่ะ ฉันตามไม่ทันแล้วนะ
あの頃の私もそうだったよ。
ตอนนั้นฉันก็เป็นเหมือนกัน พวกเขารู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องเดียวเกี่ยวกับจันทราฉันต้องรู้แน่นอน
同僚たちは好きにでも
แต่ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่า
前にも言ったでしょ。
อาภาพของฉันอยู่นอกเหนือภาพสะท้อนแห่งสวรรค์
私の序章は
แม้แต่ชื่อของฉันยังไม่รู้เลย
いつ。
そうだよな。
นั่นสินะ
とにかく
เอาเป็นว่า
月の狩人が消えた後、
ผู้ล่าจันทราหายตัวไป ปรากฏการณ์
マドクライの
การล่าบ้าคลั่งในนอตคลายก็ทวีความรุนแรงอย่างรวดเร็ว
ワイルドハント現象は急激に悪化して、
จนกลายเป็น ศัพท์ที่ใช้เรียกแทนภัยพิบัติของอบิสไปโดยปริยาย
アビスにおける技、今のワイルドハントは
การล่าบ้าคลั่งตอนนี้เป็นเพียงแค่ชื่อหลงเหลืออยู่
その名を受け継いだ
ถึงจะ
似たような現象ってだけ。
เกิดปรากฏการณ์คล้ายๆกันแต่ระดับความรุนแรงและขอบเขตถือว่าน้อยกว่าเมื่อก่อนมาก
規模も危険度も
まさか
ไม่อยากเชื่อเลย
伝説の古代罪人の一人が
คู่ปรับของเราในตอนนี้เป็นหนึ่งในมหาปรับทั้งห้าในตำนานเลยนะ
オイラたちの危なすぎるだろ。
ยังไงก็อันตราย
スターダストビーチの時はただ運が良かっただけなのか。
เรารอดออกจากหาดดวงดาวได้มาบ้างเพราะโชคช่วยหรือเพราะพวกเขาไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดกันนะ
それともそれでも
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
あの傀儡ですら倒されたんだからな。
แต่ ที่เขาโค่นมาริโอเน็ตลงได้ก็เป็นความจริงอยู่ดี
ん？今なんて言った？
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ช่วยพูดอีกทีได้ไหม
もう一回言って。
え？
อ๋อหมายถึงอดีตเพื่อนร่วมงานของเธอเหรอตอนนั้นมาริโอเน็ตอยู่ด้วยกันกับเราที่หาดทรายดาวเหมือนเธอจะถูกกาล่าบ้าคลั่ง
お前の、前の同僚の傀儡は
จัดการจนอ่วมเลยล่ะ
スターダ、と、今、
ไม่กี้หัวเราะเหรอ
笑ったのか？
ก็ดูจะแค้นกันดีนะ
笑ってないよ。
เปล่านะ
絶対に笑ったぞ。
หัวเราะแน่ๆเลย
あいつと仲が悪いのか？
เธอกับมาริโอเนตไม่ค่อยถูกกันเหรอ
ううん。
เปล่าหรอก ฉันแค่นึกถึงตอนที่เธอคนนั้นทำหน้าไม่พอใจขึ้นมา
ただ、あの子が悔しがる姿を想像した。
ฉันคิดว่ามันตลกดีนะ
傀儡は結構ショックを受けてたみたいだった。
เสียหน้าของเธอในตอนนั้นดูผิดหวังมากเลยล่ะ
一瞬だけだよ。
ก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
傀儡は
มาริโอเนตอะเป็นคนปรับตัวเก่งจะตาย
自分の感情を調整。
話がそれたけど、
เผลอพูดนอกเรื่องไปไกลเลย
月髄を狙うやつは
และเมื่อเรารู้แล้วว่าคนที่เพ่งเล็งแก่งจันทราอยู่อันตรายมากขนาดไหน
本当に危険な存在だっていうのは分かったぞ。
แต่เธอก็ยังพกมันติดตัวอยู่อีกตลอดอย่างนั้นเหรอ
ファデュイの情報が確かなら、
ถ้าข้อมูลของพวกฟาตัวไม่ผิดพลาดแล้วก็
月の狩人が全力を出せば、
เวลาผู้ล่าจันทราเอาจริงขึ้นมาต่อให้เป็นคนทั้งเมืองน้อยใครรวมตัวกัน
ナドクライ全土の人々が束になったって相手じゃないよ。今は、
ก็สู้พวกเขาไม่ไหวหรอก เพียงแต่ตอนนี้อาจจะมีเหตุผลบางอย่างทำให้เขาทำแบบนั้นไม่ได้นะ
もしかしたら、何か。
月髄をどうするか決める前に、
ก็เลยก่อนที่ฉันจะตัดสินใจ
コロンビーナに頼みたいことがあるの。
ฉันไม่เลือกอยากจะรบกวนคนลาบิน่าหน่อยนะ
頼みたいこと？
เรื่องอะไรเหรอ
私とお兄ちゃんの宇宙船が
ไม่รู้ว่าเธอพอช่วยฉันเห็นภาพเหตุการณ์ตอนยาฉัน
ナドクライに着陸した時に起きたことを
กับพี่ลงจอดในน้อยใครได้ไหมนะ
見せてくれない？
いいよ。
ได้สิ
ずいぶんあっさり OK してくれるんだな。
ตอบเร็วจังเลยนะ
言ったでしょ。
ก็บอกแล้วไง มันเป็นแค่การดึงแสงจันทร์เท่านั้น
そんなこと、私にとっては、
ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
水面からさあ、
ยื่นมือมาสิเตรียมตัวให้พร้อม
手を取って。
ภาพเหมือนกับที่เห็นก่อนเคยเห็นก่อนหน้าเลยแต่เห็นชัดกว่าเดิม โชคดีตอนนั้นลงจอดฉุกเฉินอย่างปลอดภัย เฮ้ยยานสวยเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนจะผ่านมานานแล้วนะ พี่กับฉันได้อยู่ข้างในไม่คิดว่าอยู่ในยานอวกาศมานานขนาดนี้พี่ออกไปตอนไหนกันนะ เอ๊ะนั่นมันพี่ไม่ใช่เหรอ วิ่งเข้ามาแล้วฮะ ทำไมล่ะอาจจะลางยานลงจอดฉุกเฉินแล้วก็ไม่เห็นเคยมีใครออกมาจากยานเลยประตูยานก็ยังปิดสนิท ไม่ถูกเปิดออกมาเลยนะ นั่นเนี่ยดูดิ พวกที่จากใจไม่ใช่เด็กคนนั้นเลยวะตะไคร้ขึ้นเต็มเลยฮะ พี่กูมาจากไหนเนี่ย
ここはどこ？
ที่นี่คือที่ไหนเหรอ
ホタル、
ลูวินเร็วเข้า
早くここから離れよう。
เราต้องรีบออกไปที่นี่นะ
あれ？
お前、
เธอ
大丈夫か？
ไม่เป็นไรใช่ไหม หลังจากอวกาศของเราเราจะเฉินมาพักใหญ่ๆ
着陸してからずっと私たちのうち出入りした人はいなかった。
ก็ไม่เห็นมีใครออกไปจากยานเลยแต่พี่กลับอยู่นอกยาน
でも
และหาฉันเจอ
お兄ちゃん。
え？そんな。
เป็นไปได้ยังไงล่ะ
なんでだろう。
นั่นสินะ
記憶ってビスケットみたい。
ความลับที่ซ่อนอยู่ในภาพความทรงจำพวกนั้นเหมือนกับคุกกี้เลยเพียงกลับไปแค่คำเดียวมันก็กระจายไปทั่ว
一口食べると、あちこちに。
แต่นี้มันแปลกมากฉันต้องสืบหาความจริงให้เจอ แต่อย่างที่ในเฟียบอกน็อตคลายถูกทำลายล้างด้วยภัยพิบัติก่อนหน้านี้ งั้นก็คงไม่มีทางสืบหาความจริงได้แล้วล่ะ
月髄のことは私に任せて。
เรื่องแก่จันทรายกให้ฉันจัดการเอง
え、
ว่า มันก็ได้แหละ
お前がそう言うなら。
ในเมื่อเธอพูดอย่างนั้นแต่ว่าของสิ่งนี้มัน
でもそれは。
何か力になれることはある？
ให้ฉันช่วยอะไรไหม หมายถึงเรื่องอะไรเหรอ
月髄を隠す手伝いならできるよ。
ฉันช่วยเธอซ่อนแก่จันทราได้นะ
本当か？
จริงเหรอ
もともと体内に隠せば気づかれにくいけど、
ที่จริงตอนที่อยู่ในตัวเธอ มันก็ไม่โดนตรวจจับง่ายๆอยู่แล้ว ฉันสอนวิธีการใช้แรงจันทราผ่านได้นะ
今から教える空爆の使い方をマスターすれば、
มาช่วยเธอซ่อนกลิ่นอายของแก่จันทราได้ดีขึ้นนะ
ほら、
อย่างเช่นแบบนี้นะ
こうやって。
เอ้า โยนมาง่ายๆเลยเหรอ เอ้ยเฮ้ย
おお、
โอ้
なんだかシールドみたいだな。
เหมือนกับโล่เลยนะ เป็นความรู้สึกที่อ่อนโยนจัง รู้สึกเหมือนแสงจันทร์เลย
感じ取れた？
รู้สึกได้ไหม
その状態を保って。飲み込みが早いね。
ทีนี้ก็คงสภาพมันเอาไว้นะ หัวไวยังเลย
丈夫そうなシールドだな。
ดูเหมือนจะแข็งแรงอยู่นะ ถ้าเอาไปใช้ป้องกันตัวในเวลาคับขันได้ด้วย
いざって時には身も守れるんじゃないか？
หรือเปล่าล่ะ ขอบคุณที่สอนฉันนะ
コロンビーナって
ปกติคลอมีน่าอยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอ
普段からずっとここにいるのか？
ไม่ออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้างเลยเหรอ
外に出かけたりしないのかよ。
การออกไปเดินเล่นตอนนี้ จะอันตรายบ้างก็เถอะนะ
知らない人は好きじゃないの。
ฉันไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนแปลกหน้านะ นี่เราเป็นคนรู้จักกันแล้วเหรอเนี่ย
知らない人よりかはマシかな。
ก็ดีกว่าคนแปลกหน้านิดหน่อยนะ งั้นเราไปเดินเล่นด้วยกันนะ
そうだよな。
น่าสิ ลูกหลานจะทานน้ำค้างแข็งไม่เหมือนกันแต่ก่อนแล้ว
草月の子も変わったんだぞ。
ไม่แน่เธออาจจะชอบก็ได้
今ならコロンビ。
考えてみる。
จะเก็บไปคิดดู
おお、
เธอดูเหนื่อยนะ
少し疲れてるみたいだな。
คงนานมากสินะที่ไม่ได้พูดอะไรเยอะแบบนี้
とにかく
เอาเป็นว่าขอบคุณเธอมากนะ
手伝ってくれてありがとな。
ที่ยอมช่วยพวกเรานะ
別に
ไม่ได้หนักหนาอะไร
大したことじゃないよ。ここのお花は
ดอกไม้นี่ชอบแขกแบบพวกเธอ
君みたいなお客さんが好きだから。